เอาครับเรามาชมกันต่อครับเรามาชมกันต่อ อ้าวถอยครับถอย Toyota ฮีโร่ครับ คันนี้เกียร์สองลูกครับ สู้ครับสู้ไม่ถอยครับ ถอยเลยครับถอย ยาวเลยยาวเลยถอยได้ทีละคันครับ เราไปชมกันใกล้ๆครับ อ๋อแค่ไหนก็แค่นั้นนะครับ อย่าถอยลงไปเยอะเดี๋ยวมิดครับ อ้าวเอาตรงไหน คันคันนี้เกียร์สองลูกขับยากไหม งงใช่ไหม <laughs> เกียร์สองลูกจะขับงงๆหน่อยนะครับต้องชินครับ อ่ารถเกียร์สองลูกครับคันนี้นะฮะสุดยอดเลยแต่ก็แรงดีครับเพราะว่าทดได้เยอะนะฮะ เกียร์สองลูกเขาจะทดได้เยอะ อ้าวว่าไงเอาถอยเลย ถอยครับถอยนี่ดูดูดูใส่สโลเห็นไหมครับ เห็นไหมเครื่องเร่งบึ้งเลยแต่รถค่อยๆไปเห็นไหมครับ นี่ครับ นี่ฮะรถเกียร์สองลูกไงนะทดได้เยอะเห็นไหมครับ แจ๋วเลยอ่ะโอ้โห ไม่ โอ้โห พอ อ้าวเทเลย ดำเลยครับดำเลยไม่ไหวก็เอาแค่นั้นครับ รถคันนี้เกียร์สองลูกนะครับก็จะขับยากนิดนึง เพราะว่าถ้าคนขับไม่ชินนี่ก็จะงงๆเกี่ยวกับเรื่องเกียร์นิดหน่อยครับ อ่าเดี๋ยวเราจะไปชมบรรยากาศใกล้ๆกันครับดูที่ว่าเขาเข้าเกียร์ยังไงครับ อ๋อเขาเข้าได้แล้วครับนี่ฮะ <laughs> เกียร์สองลูกครับโอ้โห ต้องบอกว่าไม่ธรรมดาเลย ดู <laughs> เดี๋ยวผมจะฉายให้ดูครับคันเกียร์เยอะมากครับคันนี้ครับโอ้ยล้อลอยครับโอ้โห โอ้โห โอ้ ให้ดูล้อลอยครับดินปึ๊ดนี่ล้อลอยเลยครับ เอายกน้ำก่อนครับ เอาเอาเอาฮึบเลยครับฮึบ ฮึบเลยฮึบไหวไหม เออ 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 ไม่ขึ้นครับ <laughs> ไม่ขึ้นก็ต้องรถไถครับเอาครับ เอารถไถมาช่วยครับนี่ฮะโอ้โห คันเกียร์เยอะมากครับคันนี้ครับดูสิโอ้โหต้องบอกว่า ถ้าขับไม่ชินนี่งงแน่นอนครับเพราะว่าเกียร์สองลูกครับ เอาแล้วครับ รถไถด้านท้ายขึ้นแล้วครับ เออ เออสู้กันไปครับ นี่ โอ้โหเสียงดอเร้าใจมากเอาเอาเบาเบาเอาเอาเอารถไถว่าไง เอาว่าไงรถไถว่าไงฟรีครับฟรีครับโอ้โห มีล้อฟรีด้วยครับมีล้อฟรีด้วยรถไถ นะครับเราพาเพื่อนๆมาชมกันต่อครับ ไม่ไหวแค่ไหนก็เอากันแค่นั้นครับ ทำงานกันทั้งวันครับวันนี้ครับฝนไม่ตกครับถือว่าเป็นโอกาสที่โชคดีโอกาสทำเงินที่ดีเลยครับ เอาครับเราจะพาเพื่อนๆมาชมกันต่อครับรถใช้น็อตครับ Mitsubishi แอล สองร้อย ไซโคนเฮ้ยใช่ไซโคนหรือเปล่า <laughs> มาเลย อย่ามาอย่ามาอย่ามา เฮ้ยรถใครน่ะจอดอยู่น่ะรอจะเป่งเลยสีขาวน่ะ เออยกหลังคาแคลิบอยออกใส่รถดั้มใส่ดั้มดีกว่าไหม เอามาวิ่งดั้มกันดีกว่านะ เที่ยวละร้อยครับโอ้โห วิ่งกันทั้งวัน สุดยอด อ้าวใช้น็อตมาเลยครับ ยาวโล ยาว Mitsubishi แอล สองร้อย ลุยครับสายลุยเอาว่าไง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  ว่าไงฮึบฮึบเบา อ่ะกำลังสวย ดำเลยครับกำลังสวยแล้วก็ดำเลย แม่คันนี้ ต้องบอกว่าหล่อด้วยแรงด้วยนะครับดูสิครับ Mitsubishi แอล สองร้อย เอาเดินหน้ามาเลยครับ เดินหน้ามาเลยเดินหน้ามาเลย สบายสบายครับ แบบนี้ต้องบอกว่าสบายสบาย <laughs> เราไปลุยกันต่อ คันต่อมาครับนิสสันสีแดงแรงฤทธิ์